สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็พามาชม บ้านโมเดิร์นโฮมเฟสที่สามของเรานะครับ เฟสนี้จะมีเพียงสามหลังเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ลูกค้า ได้จองหมดแล้วนะครับ หลังนี้หลังนี้จะทำการโอน อาทิตย์หน้านี้นะครับ พื้นที่ยังคงห้าสิบตารางวาเหมือนเดิมนะครับ ตัวบ้านจะกว้างเจ็ดเมตร ความลึกสิบสองเมตรนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราแถมแอร์ให้ลูกค้าด้วยหนึ่งห้อง ประตูทางเข้าก็จะเป็นอลูมิเนียมอบขาวกระจกสีชานะครับ หลังนี้ พื้นยังคงเป็นแกรนิโต้สีครีม ด้านนี้จะเป็นห้องโถงกว้างสามเมตรห้าสิบ ความ ความลึกจะเจ็ดเมตรเลยนะครับ ห้องโถง หน้าต่างเป็นบานเลื่อน สีอบขาวกระจกชา ฝ้ายังจะคงเป็นแบบเดิมนะครับ เป็นหลุมซ่อนไฟ หลังนี้จะเป็นสองห้องนอนนะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว เน้นที่ห้องโถงให้กว้างนะครับ อันนี้เรามาทำการทดสอบเช็ค เช็คความเรียบร้อยนะครับ ให้ลูกค้า อันนี้ห้องนอนห้องที่หนึ่งคือห้องด้านหน้านะครับ ห้องนี้จะกว้างสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ หน้าต่างบานหน้าจะเป็นบานกระทุ้งนะครับ บานกระทุ้งสองบาน ส่วนด้านข้างจะเป็นบานเลื่อน บานเลื่อนจะกว้างเมตรห้าสิบสูงหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรสิบเซนนะครับ ความสูง อันนี้เราตรวจเช็ค เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวก่อนโอนเราก็จะติดมุ้งลวดให้ลูกค้า ห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนี้จะสามเมตรห้าสิบ คูณห้าเมตรนะครับ ห้องนี้จะใหญ่ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวด้วย ห้องน้ำจะกว้างเมตรแปดสิบคูณสองเมตรนะครับ นี่เรา มาทดสอบระบบน้ำด้วย แล้วก็ระบบไฟ มีแผงกั้นโซนแห้งโซนเปียกนะครับ เราเดิน เดินสายเครื่องทำน้ำอุ่นทิ้งไว้ให้ลูกค้าพร้อมเลยนะครับ มีแผงกั้น ระหว่างโซนเปียก ปูกระเบื้องถึงฝ้าเลยนะครับสำหรับห้องน้ำ อันนี้อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่เดี๋ยวเราเข้าไปดู ห้องครัว ห้องครัวเราจะเป็นครัวแยกนะครับมีประตูกั้น ห้องครัวก็จะกว้างสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ อันนี้เราจะมี เตาแก๊สให้พร้อมเลยนะครับ เตาแก๊สสำหรับ ทำอาหารเบาๆที่ไม่หนักมาก มีเตาแก๊สมีอ่างล้างจานหนึ่งหลุม มีระบบน้ำตรวจสอบทุกจุดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ใต้ซิงก์ก็สามารถเก็บของ ที่ ไม่ได้ใช้บ่อยเราก็จะไว้ใต้ซิงก์ได้ ด้านห้องครัวเราจะมีห้องน้ำมีห้องน้ำสำหรับ ถ้ามีแขกหรือ คนที่อยู่ด้านนอกก็จะได้ใช้ห้องน้ำนะครับ แต่ก็จะทำรูปแบบเดียวกันกับห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอน อันนี้ลูกค้าเอาเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ติดให้ สุขภัณฑ์จะเป็นคอตโต้นะครับ นี่ทดสอบระบบชักโครก นี่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นลูกค้าเอามาให้ เราก็ติดตั้งให้พร้อมนะครับ เฟสสามของเรา ที่ดินแปลงนี้เรามีเพียงสามหลังเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้หมดแล้วนะครับ ด้านนอก อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังพื้นที่เรายังเหลือเยอะนะครับสามารถต่อเป็น ด้านหลังเป็นครัวนอกได้ อันนี้เป็นระบบ ระบายน้ำนะครับ ระบบระบายน้ำรอบ จะเป็นท่อหน้าแปดนะครับ หน้าแปดวาง วางรอบบ้านนะครับ เป็นจุดที่สำหรับรับน้ำจากห้องน้ำและน้ำจากห้องครัวนะครับ นะครับ ประมาณนี้ ทุกๆหลังของเราก็จะจะเหมือนกันหมดนะครับ จะไม่เหมือนอยู่ตรงสีกับ กับกระเบื้อง ที่บางทีถ้าลูกค้าจองก่อนลูกค้าก็จะเลือกสีเองกับกระเบื้องนะครับ สีด้านข้างนะครับ อย่างหลังนี้ลูกค้าไม่เอาพนักพิง เราก็ไม่ต้องติด ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้าเราจะเป็นรูปแบบใหม่จะเป็นสามห้องนอนครับ คลิปหน้า เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปมาให้ดูกันอีกนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ